นะคะ on air แล้วด้วย ยิง teaser มา2ตัวแล้วน่าดูมาก
ใช่ แซ่บมากบอกเลยบอกเลยอยากดู
นะคะ แล้วก็ดูเหมือนเขาแบบหลงใหลกับการเป็นดาราช่อง3แล้วนะ เพราะว่า เสาร์ ภายใน
ใช่
สน ยุกต์ก็ไป
แล้วก็ถ่ายรูปกับทุกคนในงานเต็มไปหมดเลย
มันก็เหมือนกับก็เป็นการเปิดหูเปิดตานะ
ใช่เขามีตรงมีธีม dot พี่วันนั้นมองไม่ชัดว่าพี่สนดอทตรงไหน
เขาใส่เป็นไอ้นี่เปล่าเขาใส่เป็นลายดอกแล้วก็ไปถ่ายรูปกับคนนู้นคนนี้คนนั้นถ่ายรูปกับเจมส์จียืนโอบกอดกันใหญ่เลย
อ่า อ่า ถูกแล้วก็เนี่ยถ่ายรูปกับอีกคนนึงก็เป็นประเด็นเลยทั้งที่ถ่ายกับมากกี้บางน้องมิ้นน้องเมิ้นอะไรเขาก็ถ่ายหมดนะ
ถ่ายกับใครเป็นประเด็น
น้ำตาล
พิจักขณา
ใช่แล้วรู้สึกว่าจะลงบ่อยครั้งแล้วพี่สนก็บอกว่าเออละครผมจะมาต่อเขาไงก็เลยไปช่วยกันโปรโมทนิดนึงนะ คนเนื้อหอมเนาะ
นี่ไม่ใช่ คือไม่ต้องให้ใครทำ PR ดาราทำ
ค่ะ
PR กันเอง
จ้า
จะเป็นการส่งต่อไม้กัน
ส่งต่อไม้กันก็เหมือนกันอันนี้ไงจุฑาเทพเขาก็ส่งต่อไม้กันก็เก๋ๆก็ไม่ได้เป็นข่าวอะไรแต่พี่สนไปส่งต่อไม้เอ๊ยยังไงอยู่
ทำไมไม่ไปเลือกส่งให้พระเอไม่ให้พี่เคนเขามาส่งให้พี่สนล่ะ
เออทำไมคุณจุนอะไม่สนพี่จุน
แล้วทำไมต้องเป็นน้ำตาลมาส่งให้สนมันน่าคิดตรงนี้ไง
พี่หน่อย อ่ะ
แล้วทำไมพี่เคนไม่ส่งต่อให้น้องแพทริเซียล่ะ
งง แต่เขาดูละครนะจ๊ะ
ดูใส่ใจ
เขาบอกน่ารัก
ฉันไม่เชื่อดูใส่ใจเป็นพิเศษอาจจะมีแบบแทงกักอะไรสักอย่างหนึ่งไปฟังกันดีกว่าไปจับสังเกตเองดีกว่าไปเลยค่ะ
จริงเหรอ เขาชอบผู้หญิงตาโตเหรอ
ไม่ได้คุยไม่ได้คุยก็แค่ ครับผมรูปไหนครับ
มัจจุราชสีน้ำตาลนะคะ
สีน้ำผึ้ง เออไม่ใช่คือละครเขาอะครับจะ เป็นละครก่อนผมคือละครผมอะแค้นเสน่หาจะ on air ต่อจากเขาครับวันจันทร์อังคารเวลาเดียวกันผมก็ถือโอกาสโปรโมทไปด้วยอะไรอย่างนี้ครับผมฮะ
แต่มันผิดปกติเออมีแอบอิงอะไรหลาย
ไม่คือก็บอกได้ว่าแบบเขาน่ารักเพราะว่าผมดูละครเขาแล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยเขาเล่นน่ารักมากแล้วแบบถูกใจผมมากอะไรอย่างงี้แค่นั้นเองครับประมาณนั้นปลื้มครับปลื้ม
มีโอกาส
ประมาณนั้นครับผม คือ
อะไรที่โดนใจเราคะ
ก็ความน่ารักคือผมไม่รู้ว่าอะไรก็แค่เห็นหน้าแล้วแบบเอ้ยรู้สึกน่ารักอะไรเงี้ยถูกชะตาแค่นั้นเองคือส่วนตัวผมไม่ได้รู้จักกับเขานะครับส่วนตัวก็แค่แบบไปเจอเขาที่งานช่องสามแล้วก็ไปขอถ่ายรูปแค่นั้นเอง ก็คงรู้แหละผมลงไปหลายรูป <laughs> ไป3 รูป อะไรนะครับ
ๆมีแท็กให้ด้วย
ผมก็แท็กทุกคนนะเจมส์จิ บอยปกรณ์ทุกคนผมก็แท็กหมดวันที่ไปถ่ายนะครับ
แต่กับคนนี้คือถูกใจหรือต้องอัพหลายรูปเหลือเกิน
ไม่ก็ <laughs> เดินผ่านโปสเตอร์เขาเฉยๆนะครับ
ได้มีโอกาสคุยส่วนตัวกัน
ไม่ครับไม่ผมไม่ได้รู้จักเขาส่วนตัวครับผมแค่ไปขอถ่ายรูปเฉยๆก็คือเหมือนปลื้มอะไรนะ ไม่มีเบอร์ไม่มี contact ครับผม
ตอนไปเจอได้คุยได้อะไรยังไง
ไม่ได้คุยก็แค่ไปขอถ่ายรูปหน่อยแค่นั้นแหละครับ
ได้บอกเขาไหมว่าเราปลื้มอยู่
ผมบอกว่าติดตามละครอยู่ครับบอกเขาแค่นี้ครับ
จะมีโอกาสได้คุยกันหลังจากนี้ไหม
คือถ้าได้ทำงานด้วยกันก็มันก็คงได้คุยอยู่แล้วนะฮะก็แค่บอกว่า งานนี้ไม่ได้มีอะไรไม่ได้เป็นประเด็น โทษ ทำไมถามเงี้ย
เออทำไมอ่ะ
อย่า อ๋อ
ก็ต้องรีบทำคะแนน
ไม่หรอกครับผมไม่อยากแข่งกับใครอะคือมีคนสวยแล้วก็แบบขี้เกียจหึงอะ
แต่เหมือนมีบอกว่าเขาก็ไม่โสดแล้วนะคะ
อันนี้ผมไม่รู้ครับผมไม่ได้จีบเขาครับ แค่ปลื้มเฉยๆครับผมใช่
ไม่คิดจะจีบ
ไม่หรอกครับให้เขาทำงานเขาเพิ่งเข้าวงการด้วยก็ให้เขาทำงานไปก่อนดีกว่าตัวผมก็ยุ่งเหมือนกันผมก็ต้องทำงานเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่ได้พร้อมที่จะดูแลใครอะครับ
ถ้าอยู่นานแล้วก็ไม่แน่อย่างเงี้ย
นะ
หมายถึงว่าน้องเขาอยู่นานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือผมบอกว่าผมยังไม่พร้อมที่จะดูแลใครก็แบบเป็นก็รู้จักถ้ารู้จักกันก็แบบเป็นเพื่อนพี่น้องเป็นพี่เป็นน้องก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
หลายๆคนมองว่าสนค่อนข้างจะออกตัวแรงในการลงรูป
แล้วตอนไปเจอนี่
เหรอ
ค่อนข้างที่จะชัดเจน
ก็ไม่ได้มีอะไรอะครับผมบริสุทธิ์ใจผมก็แค่บอกว่าคนนี้น่ารักแล้วก็ดูละครเขาด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยก็แค่โปรโมทให้ไม่ได้มีอะไร ครับผม
ปลื้มกันในแค่ผลงาน
ใช่ครับใช่ผมไม่ได้รู้จักเขาส่วนตัวครับ
แล้วตอนไปเจอเป็นไงบ้างครับ
ก็ปลื้มเขินเขินเขิน
คือใครพาเข้าไปทักไหมหรือว่าเดินไปเจอ
ผมให้เพื่อนไปขอถ่ายรูปให้หน่อยอะไรเงี้ย ครับผม
พูดคุยทักทายกันไหมคะ
ก็ทักครับก็บอกว่า ดูละครอยู่นะครับก็แค่นั้นแหละครับไม่ได้มีอะไร
แต่ไม่ได้แลกลงแลกไลน์กัน
ไม่ได้มีไม่มีครับไม่มีแน่นอนครับ
ละครนิดนึงส่งละครจะออนแล้ว
แค่เสน่ห์
ครับผมแคชเนหาครับก็ละครฟอร์มยักษ์ของค่ายพี่ไก่นะฮะจะ on air ทางช่อง3วันจันทร์อังคารครับต่อจากมัจจุราชสีน้ำผึ้งครับผม
ไม่ว่าสิงตาล
น้ำตาลเอ้ยน้ำผึ้ง
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นลูกรักพี่ไก่ไปแล้ว
ก็พี่ไก่เขาก็รักคนที่ตั้งใจทำงานนะครับผมก็พยายามจะทำเต็มที่กับทุกๆงานที่ผมทำนะครับ
ได้ร้องเพลงด้วยปกติไม่ค่อยมีใครได้ร้องเพลงกับละครนะ
ก็ครับผมก็ไปยับเขาผมชอบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็ผมมีซิงเกิลด้วยนะพี่อะไรเงี้ยเอาผมไปร้องได้นะครับอะไรเงี้ย ฮะเขาก็เลยให้โอกาส
เรียกว่าตอนนี้ได้ทำทุกอย่างที่อยากทำในวงการ
ครับผมก็เรียกอย่างนั้นก็ได้ครับผมก็ขอบคุณสำหรับโอกาสมากๆนะครับขอบคุณทั้งทางพี่บอยทั้งทางพี่ไก่นะครับของค่าย Frontage นะครับที่ทำให้ผมได้มี งานเพลงออกมาครับก็ขอบคุณมากๆครับ
กดดันไหมคะกับผลงานละครเรื่องแรกกับทางช่องสาม
เรียกว่า อย่าผมไม่เอาเป็นความกดดันนะผมเอาเป็นแรงฮึดมากกว่าว่าแบบเฮ้ยเราไปช่องใหญ่แล้วเราก็ต้องฮึดสู้นะอะไรเงี้ย จะให้เสียหน้า บ้านเราไม่ได้อะไรอย่างงี้ประมาณนั้นครับ
พร้อมแน่นอนกับการ on air ครั้งนี้นะ
พร้อมครับพร้อมครับอยากให้คนดูกันเยอะๆครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
สนดู
ครับผมรูปไหนครับ
รูปที่กับมัจจุราชสีน้ำตาลนะคะ
สีน้ำผึ้ง
อืม
ภาพให้ดูเลยแล้วนางก็มีพร่ำพรรณนาเอาไว้
ว่า
อันนี้จะไม่ชัดนะทำไมเอาใหม่
อ้าว
เอาใหม่ดิฉันนั่น
แต่สนนอนมาเชียวนะเมื่อกี้
สนดูเมื่อยนะพากันน้ำตาลบอกนอนเถอะ
นอนหลับเลย อ่า
ถ้ามัน reflect
ได้แล้ว
ยังพอเห็นน้องนะ
จ้า
หัวหายไปนิดไม่เป็นไรนะเพราะส่วนสูงเหลือเกิน
อืม
กว่าจะได้เจอตัวจริงหู
อ่า
แอบเชียร์นะจ๊ะตาเองอันนี้เติมให้
นะเขาปรับปลื้มอยู่เขาดูละครเขาอยากเป็นมัจจุราชหรือเปล่าพี่สนอะ
ฮะ
เขาอยากเป็นมัจจุราชไง
นี่อีกมาดูอีก
จะลงโทษน้องน้ำตาลนิดนึง
นะคะที่อันนี้ยังไม่เป็นประเด็นนางก็บอกว่าทำไมนางถ่ายกับเจมส์จิไม่เป็นประเด็นนะไม่
อ่ะ อ้าว
คนอื่นแบบต้องมาเป็น
เป็นประเด็นล่ะมีพี่บอยปกรณ์ก็ถ่ายด้วยนะก็ฟ้ากระจ่างดาวเชียร์อยู่จะออนทำไมไม่เป็นประเด็น
ทำไมนางดูแบบว่าโยอะเหมือนนางเป็นแฟนคลับพวกดาราช่องสามนะ ตกลงสนใช่ดาราไหมคะนี่พี่ขอถาม
เออไม่ไงเขาเป็น่
แน
เจอเพื่อนใหม่ไงพี่ตุ๋ยปกติก็จะอยู่บ้านในแฟลตไง
เฮ้ยยิ้มหน้าเหมือนกันเลยอะ
น่ารักนะแหม
รุ่นพี่ที่เตรียมผม
อ่า
อ๋อคือจบที่เตรียมอุดมมาด้ว่ยกัน
ใช เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน
อ๋อ นะคะแยกออกไหมว่าใครหล่อกว่ากัน
อ๋อหญิงถามหนู
นี่แล้วนางก็ไม่หยุดยั้งการถ่ายรูปนางก็ไปถ่ายกับแก๊งสุภาพบุรุษจุฑาเทพอะไรของเขาแล้วก็ไปถ่ายกับนี่เลยนะคะ
จ้า อืม
น้องที่เล่นเรื่องมายาตะวันนะคะ
ค่ะ เอามาแล้วมาแล้วอ่ะใกล้หน่อยใกล้หน่อย
นี่นะคะ พี่ดำไหมพี่เบียน
อืม
พี่ดำไปหมดเลย
แสงมันตกนิดนึง นะ
เด้ให้ดูแค่นี้ก่อน
แหม
รับตัวเองไม่ได้ทำไมดำขนาดนี้
วันนั้นพี่สนถ่ายกันมันสนุกสนานเลยนะ
แต่ว่าที่คือถ่ายกับผู้ชายเนี่ยไม่เป็นประเด็นหรอก
จ้ะ
เพราะว่ามันใครๆก็นั่นน่ะ ถ้าจับประเด็
ไม่หลายคนสงสัยไง
นนะจากสัมภาษณ์4 นาทีต้องเป็นประมาณ 15-16 นาทีอะเคลียร์แต่ละคนไปเลยแต่กับน้ำตาลนี่รู้สึกว่ามันจะมีอะไรที่แบบอ้อยส้อยหรือเป็นพิเศษอะ
เออ อาจจะพิเศษนิดนึงเขาก็รับนะเพราะเขาก็ดูละครเขาก็ปลื้มเขาปลื้มผู้หญิงหน้าตาทรงแบบนี้
อ๋อตาโตโต
ตาโตๆเขาชอบผู้หญิงตาโตไง
แพทริเซียกูดก็โต
แวว อ่ะไม่
วิเวียนก็โตนะ
อ่า